เอาเลยโยนลงโยนลงไปปล่อยเลยพี่ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลย
โยนเร็ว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 โยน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 
โยนเร็วโยนเร็ว
โยนเร็วโยนเร็วโยนเร็ว
อุ้ยสามตัวโอ้ย น้องอะยกน้องน้องน้องยกขึ้นเลยเดี๋ยวเดี๋ยวตัวนั้นเสียเดี๋ยวตัวนั้นเสียไปอุ้ยอุ้ย อุ้ย
อีตัวโยนนะอีตัวโยน
พี่ปล่อยเลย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 ปล่อยอุ้ย
เอ้ย
โอ้ยตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
พี่เป็นผมพี่เป็นผมพี่เป็นผมไปไหนไหน
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยอย่าอย่าอย่า
อุ้ย
อย่ากัดอย่ากัด
อุ้ยเอ้ยตัวหนึ่งอุ้ยสองตัวเลยโอ้
เออสองตัวเลย อะไรวะเนี่ย
ยสองตัวเลยสองตัวเลยทุกคน
เอาเอาเดี๋ยวกัน
สองตัวเลยครับโอ้ยก็ไม่ต้องกระโดดโอ้ย อ้าย โอ้ยเอ้ย ลอยปลาครับทุกคน
ติดแน่นไหม
ล่าปลาสากครับ
น่าจะแน่น
อืม เอ้ยเอ้ยเอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ยอุ้ยติดแน่นแน่นเลยพี่น็อต ยกได้นี่
อย่าพึ่ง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 
ไอ้สัก
มากินปลาผมครับ ให้น้องมันแก้แค้นครับผม
โดน
อย่าให้หลุดนะน้อง สากเหลืองครับทุกคน
รอมันใต้ หัวบัดหัวบัดหัว บัดหัวก่อนบัดหัวมัน เดี๋ยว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 เอามา อืม ยงบีบหัวน้ำก่อน เอาลองสายเข้าหมอ ไปเร็ว
ว้าว ตัวที่สองครับผม
ไม่เลย
ไอ้ตัวนี้แหละ
ไอตัวนี้แหละที่กินกับผมอ่ะ
โอ้ยเลือดยอนแกโชว์ปติดเลยนะ
โอ้สุดยอดครับผมโชว์หน่อย
เอาขวดหาย ขวดหลุดไม่เอาเดี๋ยวขวดให้ผมด้วย แต่มาโชว์นี่มาโชว์ใกล้
สุดยอดครับสุดยอดสุดยอด ลอยสายครับทุกคน กินใกล้ๆเลย
เออทงอยู่ตั้งนาน
อืมทงไกลๆอยู่ตั้งนาน
พี่น็อต
โอ้ยเอาแล้วนะน็อต เอาแล้วนะน็อต นี่
กลัวตาเบ็ด
พอแล้วอย่าไปหยอง โชว์
ออกไหมออกแล้วไหม แล้วก็ไว้นั่นแหละไว้
โอ้ยโอ้ย
ย่อย่อยลอยตัวนี้
โอ้ย โอ้ยเอ้ยยังไงครับ
ลุ้นลุ้น
ยังไงครับยังไงครับ นี่ เอามันจะได้ครับ อืม สุดยอด
ก็หางหางโปก็ต้องหางโปหางโป กุลากุดา
ไหนไหนเปิดเปิดลังสักนิดดิ
ออกตัวแล้ว
นี่
โอ้ยโอ้ยหนามาเลยนี่
จัดไป เยี่ยมยอด มาแล้ว มาแล้วครับอีกหนึ่งตัวโอ้ยตัวโอ้ย เอาตัวโอ้ยโอ้ยกินอะไรนะ เหยื่ออะไรนะ
ไอ้
เซ็กลาเหรอ
มันเหลืองมันเหลือง
มันเหลืองเหรอ กินเหยื่อแล้วกินเราด้วยเหรอเอาหมดนะ มาแล้วครับ ปลาดาบลาวครับ เฮ้ยติดสายอะไรมา
มาสาย
อืม เฮ้ยออกแล้ว ขึ้นมาก่อนเลยเนาะ อุ้ยอุ้ย อุ้ย เฮ้ยโอ้ ดาบลาวโอ้ยมันเหลืองเหรอกิน
อืม
เอาแล้ว มาอีกตัวแล้วครับ มาอีกตัวแล้วครับตอนนี้เป็นพี่จ๊อกครับ อุ้ย
เฮ้ยทำไมมันเบาจังอะ
เฮ้ยยังอยู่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 
สวนสวนสวน
สากป๊อก สากป๊อก โอ้ย ตัวที่สามครับผม กินเหยื่ออะไรนะน้อง
นักเกโร
เหยื่อ
นักกิโลนักกิโล
เหยื่อนี้เหยื่ออะไรวะตาจงตาจงตาจงกูตาจง
ตาจงเหรอ เฮ้ย เฮ้ยตัวสามครับผมพี่จองจัดไป
เอาเอา
ไม่ไม่ไม่ โชว์น้อง เอ้ยโอเค เอาแล้วตัวที่สี่ครับลุ้นครับ
เฮ้ย
โอ้ยยังอยู่ กดหลุดไป อืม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  มาลุ้นครับว่าปลาอะไร เฮ้ย เอ้ย เอ้ย
ห่อหมกได้เป็นเดือน
เอ้ย สากครับผม
ตักบอก
โอ้ยสากป๊อกครับโอ้ย
จะได้จะได้
โอ้ย
เป็นเดือนไหม
โอ้ยโอ้ยตัวอีกตัวหนึ่ง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย มันเดี๋ยวมันกัดเดี๋ยวมันกัดมันจะกัดกัน
เอาเลยเอาเลยเอาเลยหย่อนลงหย่อนลงไปปล่อยลงพี่ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลย
โยนเร็ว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 โยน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 
หย่อนเร็วหย่อนเร็ว
โยนเร็วโยนเร็วโยนเร็ว
ได้แล้ว
อุ้ยสาม
อุ้ยสามตัวโอ้ย
ตายแล้ว
รีบโยนเร็วรีบโยนรีบรีบโยนรีบโยน
ขาดไปแล้ว
น้องอะยกน้องน้องน้องยกขึ้นเลยเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนั้นเสียเดี๋ยวตรงนั้นเสียไปโอ้ยโอ้ย โอ้ย
อีตัวโยนนะอีตัวโยน
พี่ปล่อยเลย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 ปล่อยเหยียบมันจม
เลี้ยงเลี้ยงไว้เลี้ยงไว้เอาเนี่ยปล่อยเลยเอาเลยเอาเลย ปล่อยเลยปล่อยหน้ามันปล่อยหน้าเอ้ยมันไหลมันไหลมันไหล
เอาแล้ว เอาแล้ว
เหลือท่อนเนื้อ
เออเออมันมันมันเล็งอยู่มันเล็งอยู่มันเล็งอยู่
จะเอาไหมวะ
กระตุ้นมันหน่อยกระตุ้นมันหน่อย
จะเอาไหมวะ โอ้ยลุ้นกันทุกคน ตัวที่สี่ได้แล้วครับจากตัวที่สี่
ครึ่งตอน
ได้ท่อนเดียว
ได้ท่อนเดียวครับ โอ้ย
จากแดกสา
ไปไหนวะ
น้องมันล่อไว้ครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยป่องไปป่องไปป่องไป
เดี๋ยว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  เดี๋ยว ตีกันนะ
เตรียมตัวอัดปิดปีได้เลย
ตาย นู่นนู่นแว่นอยู่ ประสาทอยู่ไหม อยู่อยู่
อันนี้จ้องมันจ้อง
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ เหมือนมันรู้เลย อย่าอย่าตึงแรงแล้วก็อย่านั่นแรง
โอ้ยโอ้ย โอ้ยอีกตัวแล้วครับทุกคน
นี่มาเล่นนี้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 
โอ้ย โอ้ย โอ้ยระวังมันเข้าเสาระวังเข้าเสา
เดี๋ยว
โอ้ย โอ้ย โอ้ยตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
พี่เบ็ดผมมีเบ็ดผมมีเบ็ดผมมีไปไหน
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยอย่าอย่าอย่า
โอ้ย
อย่ากัดอย่ากัด
เอาลงมาเลยพี่น็อต
มานี่นี่พี่ลองเบ็ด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 นี่เอา เป็นมาเป็นมา
อืมนุกกัดเร็ว
เอาเลยเอาเลยพี่
โอ้โห
โอ้ยเอ้ยตัวหนึ่งโอ้ยสองตัวเลยโอ้
เฮ้ยสองตัวเลย อะไรวะเนี่ย
ยสองตัวเลยสองตัวเลยทุกคน
เอาเอานี่เอากัน
สองตัวเลยครับโอ้ยก็ไม่ต้องกระโดดโอ้ย อ้าย โอ้ยเอ้ย โอ้ย
รวมพันกันยัง
โอ
ผมมีโก้โปรอยู่ผมมีโกโปรอยู่
ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
พันกันแล้ว
โอ้ยอะไรเนี่ย
ไม่มีอะไรก็ไม่มี
นี่พี่เดินมาคู่นี้เลยเดินมาคู่นี้เดินมาคู่ที่เรือนี่
โอ้ย
นี่มันมีเบ็ดเบ็ดอันนี้เบ็ดนี้ถอยมานี่เลยเบ็ดนี้ถอยมา
เอาเอาโอ้ยสายพันธุ์เร็วเร็วเร็วของใครอยู่ไกลนู้น
เอานี่มาเอาขวดเอาก่อนเอาขวดเอาก่อนมานี่มานี่มานี่ เอาเอาเอานี่เอาไปรถมาไปรถมาก่อนไปรถมาก่อนไปรถมานี่มานี่ เอาสายมานี่เอาสายมานี่เอาสายมา
ไม่ยอมติดติดติด
โอ้ย โอ้ย โอ้ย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 
จกจก
โอ้ย
หายใหญ่ด้วย โอ้ยโอ้โอ้ โอ้ยโอ้
อย่าให้รุดอย่าให้รุด
โอ้
เฮ้ยใหญ่ใหญ่เกินใหญ่เกินใหญ่เกินไม่ได้
ยน้องหลุด หลุดเหรอหลุดเหรอ โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ไปแล้วไปแล้ว
เอาขอพี่นุชเอาให้ได้
ไปแล้วตะวิ มาเลยเหรอ
อืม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 
มาพี่นัทมาแล้วพี่นัท
อืม อืม
เฮ้ยใหญ่ไหม
จับหางน้องจับหางเดี๋ยวมันหัดเดี๋ยวมันหลุดอีกเดี๋ยวมันหลุดอีก
นี่เล็กเลย
เดี๋ยวมันเหนื่อยก่อนนะมันเหนื่อยก่อน
เขียดเคง้างเลย อุ้ย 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 มุมกล้องเป็นศูนย์เนี่ยตอนนี้ <laughs> มุมกล้อง มุมกล้องแย่มากตอนนี้
เอาหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
โอ้ย สองได้หนึ่งครับ โอ้ยสองได้หนึ่งครับ โอ้ยเสียดายนั่นตัวใหญ่นะ
เอานู้นใหญ่กว่าเนาะ
ไอ้นั่นใหญ่กว่าตัวนี้
นะ
โอ้ย ตัวที่ห้าครับ
เสียดาย
เสียดายตัวที่หกครับทุกคน
ไม่มีเบ ไม่มีเบตเตอร์เนาะ
อืมโอ้ถ้ามีเวเตอร์ครับหรือว่าหรือว่าสวิงครับได้กินแน่ๆ แต่ว่าที่เราพร้อมมันก็ไม่มาครับ เป็นเรื่องธรรมดา
อืมอันนี้กินลึกเยอะไหม
ว่าอันนี้นะมันไม่อ้างเขาหลุด